ตายหมดเลยป่าเลย
รถไถเจียบเก็บใหญ่
จ้า
<laughs>
สงสัยมัน
นู่นกี่เมียนโซ่บาดแต่กี่มาเตียหน่อย โต้ เมียนโซ่แต่กี่มาเตียหน่อย
นี่โซ่ข้อให้มุอยู่
นู่โม อ๋อนี่ อาจองโซ่เลยแต่กี่เตียหน่อย
เอารถเตื้อน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ นี่พามาดูรถไถเจี๊ยบเก็บครับ <laughs> แกถอยเพลินครับถอยมา ติดเลยครับ
ชวนอยู่เลยกว่า โดนผมพูดเลย
จิตท้องครับเนี่ยจิตท้องครับ โอ้47ครับกู้ภัยโดย50ครับ L47 กับ L50 ดูเขาล้อลอยเลย ล้อหน้าลอยเลยครับ โอ้
ตาหลุย
น้อง47ครับ น้อง47ให้พี่50มากู้ภัยครับ โอเค เอาเลยพาลมูเลยพาลมู เรียบร้อยครับท่าน โอ้ติดครับ ติดท้องครับติดท้อง เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ไม่รอดเลย
បាទ
เฮ้ยเรา
อ๋อกีดอเจง
ดอเจง
บาทบาท เทรจะเจริญลาดปู
เรา50รถอ่ะ
อ๋อ เรา50รถ
จำเนียนงบได้งบเพิ่ม
อ๋อ
นาลไป
บาท อ่ะฝากกดติดตามนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ